นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ Subaru STI M5 คันนี้ M5 จริงๆนี่แล้วก็รถของพวกพี่สงกรานต์นะ โคเลอร์ แล้วก็เอลคามิโนคันนี้โคตรชอบชอบมากเอลคามิโนแล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะ เทพาโมล่าโมล่า แล้วดูฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก Honda อะไรอย่างเงี้ยคิงแข้งคิงแคมเบอร์นี่รถพี่โจ นะ แล้วก็ทีมทิงกี้ทีมทิงกี้รถพี่ บ่าว รถพี่เกต แล้วก็ฝั่งนี้ก็โหยาวเลยครับเพื่อนๆวันนี้ก็9:30แล้ว ก็ยังมากันประมาณนึง มากัน MX-5 เฮ้ย รถฝัดก็มาแล้วครับนี่ SD ฝัด 3 ดอ RX8 แต่นี่ก็มีต่อไปตรงนู้น 3-4 คันแต่เราเลี้ยวไปจอดนี่ดีกว่า เห็นว่าเขาจอดเยอะแล้วก็จอดตาม นี่คันนี้ชอบมากล้อสวยมากล้อ OC เป็น 190e ในนี่เบนซ์รูบิคอนนี่ก็สวยจี๊ป คันนี้นี่เห็นอย่างนี้แม่ง 5-6 ล้านแล้วเนี่ย แล้วก็เบนซ์ตาทัวร์ 450 SL คันนี้แพงมาก เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเขา จะเรียกว่าอะไรมันเปิดราคาได้เป็น cabriolet เปิดราคาได้ แพงมากน่าจะมีแบบ 4-5 ล้านแล้วสภาพสวยมากล้อแบบโคตรเท่
ดูวิว
อันนี้ E3 เอ้ย E21 คันนี้สภาพกิฟโคตรล้ออาพีน่าด้วยใช่ป่าวะ21ป่ะไม่ชัวร์แต่นี่รถพี่โจมาสแตง1965แล้วก็โฟล์ก2คัน นี่ก็วีออส แล้วก็แจ๊สนะครับผม ก็รถตู้เวลไฟมุ่งน้อย2คัน เดี๋ยวหาที่จอดร่มๆดีกว่าแล้วก็เดินมากินกาแฟ เฮ้ยเขาได้เลยเหรอคันนี้น่าจะเป็นมิล่ามั้งตู้มิล่า น่ารักแต่คันนี้ผมเคยมีนะนี่ไอ้ที่ตามมาตั้งนานแล้วเนี่ย B11 เฮ้ยไปได้ เฮ้ยโคตรเฟี้ยว นี่ครับวันนี้ E34 เปิดประทุน cabriolet อันนี้ 2002 แล้วก็นี่อันนี้ Skyline 2000 GT ตัวนี้โคตรแพงเลยนะตัวนี้มันเป็น4ประตูเป็นเหมือน Skyline ตัวแรกๆอ่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแก๊ง Honda ทั้งหมดแต่โดนฟอร์ดบังไปเรียบร้อยแล้วและนี่ก็ของเก่งเบนซ์แดง ที่เป็น FK ตัว part ใหญ่ๆเขาเรียกอะไร part custom ของทางเก่งเขานะครับแล้วก็อันนี้เป็นแจ๊สตัวสปูนนะมาจากพิษณุโลกเลยนี่ฝั่งนู้นเป็น ซีเวีย S14 ป่ะ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
S14 ไม่ชัวร์เรื่องหน้าเพราะมันไม่
S14ถูกแล้ว
ค่อยเซียน แล้วก็
มันมั่นใจ
E46 จอด
ชัวร์
จอดในนี้ดีกว่า จอดแบบเท่ๆ cool ๆโคตร chic chic เวอร์ชิคกันเอาเยอะเออ เข้าแม่งเลย จอดได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ขอเท่ไว้ก่อน ไอ้เหี้ยมันก็ไปได้เรื่อยๆเลยจ้า นี่ เท่เกินเราเลย นี่ครับบรรยากาศตอนเช้า ของ Cars and Coffee ผมไปแอบจอดอยู่นู่นแล้ว <laughs> ที่มันเต็มอ่ะเนาะ ก็เริ่มมากันแล้ว 9:30 Baby Benz โคตรชอบเลยล้อ OC ออฟลึกสวยจัด ชอบมากครับคันนี้ โอ้โห เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เชฟแวน เป็นรถใฝ่ฝันในตอนเด็กอะที่แบบว่าเราอยากได้คันหนึ่งเลยอะมันเป็นรถบ้านแบบ motorhome แบบสมัยยุค 90 จริงนะ แต่ดูท่าน่าจะกินน้ำมันน่าดู ใหญ่จัดดูดิ ไป คราว เท่จริง รถดาราครับผม ต้องขยับไปเนี่ย ไปด้วยดิ ว้ายถ่ายผู้หญิงเหรอ
ได้ถ่ายผู้หญิง
น่ารักจังเลยครับ SJ 413สวยมากครับผม นี่เป็นจิมมี่ ล้อยางมัดด้วยโอ้ยวางคานแล้ว ใช่ปะมันจิมมี่ปะหรือซูซูกิ รถพี่ก็ไม่โคตรเท่เลยอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย บอกไม้ซะด้วย คนจึง อันนี้มันจิมมี่ป่ะพี่โจ โอ้ยแต่จิมมี่เขามีคานหน้าด้วยหรือเขาวางคานมาใหม่
ก็ขับสี่ไง
อ๋อเหรอนึกว่าวางคานมานี่พี่เขา นี่มาคันนี้ สวยจัด นี่ครับ <laughs> ก็สกายไลน์
แล้วซ่อมไม่ได้ซ่อม
นี่ก็เป็นลานเขามาถ่ายรูปกันนะ ไงเท่ปะ นู่นน่ะพวกคนที่อยู่ใต้ต้นไม้เท่ปะหยอก ล้อสะท้อนแสงจริงเว้ย โรติฟอร์ม IF 30 328ด้วยทะเบียนต้องเป็นแบบว่าอันนี้แน่เลย328หล่อหล่อว่ะ ที่โคตรเอา เอาเชี่ยฝนตก ต้องมูฟแล้วว่ะฝนตก เชี่ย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  เดี๋ยวกลับบ้านกันนะพี่ เห็นคันนี้มาแล้วทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับผม ยืมรถพี่โมเมนตัมหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องกลับกันแล้วนะฮะเพราะว่า ฝนมันตกจริง นี่เป็นงานเช้านะครับ Car Coffee เขาใหญ่ สุดจะเท่